สนใจรถได้ที่ร้าน Amotor นะครับนนทบุรีบางบัวทอง ครับผมสวัสดีครับวันนี้ร้าน Amotor มีสินค้าเข้าใหม่มารีวิวนะครับ อันนี้เป็น Honda steed400 นะครับทะเบียนแท้นะครับเครื่อง NC 25 เลขคอ NC 26 นะครับ จะทรง bobber แล้วนะครับเดี๋ยวไปชมรอบคันกันครับ หางทรงสปอร์เตอร์ฟอนต์ Honda steed bobber นะครับ อันนี้จะ ได้คาบูเดี่ยวนะครับ กองแต่งกองเปลือยนะครับ ท่อทรงแวนแอนไฮนะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มๆนะครับ เป็นแฮนด์ปีกนกนะครับ ป้ายข้างนะครับไฟเลี้ยวแต่งนะครับ หน้าไฟหน้าตะแกรงนะครับ ยางกระบอกโชคนะครับ สนใจรถได้ที่ร้าน Amotor นะครับนนทบุรีบางบัวทอง โทร 0914136669 นะครับ มีรายการจัดส่งทั่วประเทศไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ หาอยู่รีบโทรนะครับ ครับสวัสดีครับ